สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เราจะมาเรียนวิชาทัศนศิลป์กันนะคะ กับคุณครูอุบลวรรณขจิตวิวัฒน์หรือคุณครูบัว ไปค่ะ มาดูกันนะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร เราจะมาเรียนเรื่อง พื้นฐานเรื่องสีนะคะ พื้นฐานเรื่องสีคือวงจรสีธรรมชาติเป็นการนำแม่สีมาผสมกัน แล้วนำสีที่ได้จากการผสมมาเรียงกันเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกา เด็กๆดูกัน แม่สีประกอบไปด้วยสีอะไรบ้าง เด็กๆจำได้ไหม มีสีอะไรบ้าง มีกี่สี มาดูกัน 1สีอะไรเอ่ย 2 3 นั่นก็คือสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินนะคะ นี่คือแม่สี3สี และนี่คือวงจรสีธรรมชาติทั้งหมด 12 สีที่เด็กๆเห็นสังเกตเห็นได้ในกล่องสีของเรา โดยพื้นฐานจะเห็นคือ 12 สี มา มีสีเหลือง สีเขียวอ่อน สีเขียว สีเขียวเข้ม น้ำเงิน สีม่วง สีม่วง ม่วงแดง สีแดง สีส้ม สีแดงส้ม สีส้ม เหลือง เห็นไหมคะ 12 สีเลย นี่คือพื้นฐานในวงจรสีธรรมชาตินะ เรามาดูกัน เมื่อเราได้แม่สีมาแล้ว 3 สี เราจะเอาแม่สีทั้ง 3 สีเนี่ยมาผสมกันเป็นสีขั้นที่ 2 นะคะ นี่คือ 3 สี ที่เราเห็นกันนะคะ 3 สี สีแดง สีน้ำเงิน และสีเหลือง เมื่อเราได้ทั้ง 3 สีมานี่คือแม่สี เมื่อสีแดงกับสีน้ำเงินมาผสมกันก็จะได้สีม่วง เมื่อสีน้ำเงินกับสีเหลืองมาผสมกันก็จะได้สีเขียว เมื่อเราเอาสีเหลืองมาผสมกับสีแดงก็จะได้สี ส้มค่ะ นี่คือสีขั้นที่2 สีขั้นที่2ก็คือสีม่วง สีเขียว สีส้ม นะคะ สีขั้นที่2คือแม่สี2แม่สีมาผสมกันนะ ต่อไปเลยนะ เมื่อ ผสมได้สีขั้นที่2แล้วเราก็จะได้สีขั้นที่3สีขั้นที่3คือ แม่สีผสมกับสีขั้นที่2นะคะแม่สีสีแดงผสมกับสีม่วงก็จะได้เป็นสีม่วงแดง เมื่อแม่สีผสมกับสีขั้นที่2ก็จะได้สีขั้นที่3เหมือนสีน้ำเงินผสมกับสีม่วงก็จะได้เป็นสีม่วงน้ำเงิน เมื่อสีน้ำเงินผสมกับสีเขียวก็จะได้เป็นสีเขียวน้ำเงิน เมื่อสีเขียวผสมกับสีเหลืองก็จะได้สีเขียวเหลือง เมื่อสีเหลืองผสมกับสีส้ม ก็จะได้สีส้มเหลือง เมื่อสีส้มผสมกับสีแดงเราก็จะได้สีส้มแดง เป็นสีขั้นที่3สีขั้นที่3มีสีม่วงแดงสีม่วงน้ำเงินสีเขียวน้ำเงินสีเขียวเหลืองสีส้มเหลืองสีส้มแดงนะคะ คุณครูก็จะฝากใบงานไว้2สัปดาห์ สัปดาห์แรก เป็นวงจรสีธรรมชาติวงจรสีก็คือเหมือนที่คุณครูยกตัวอย่างไปเมื่อกี้เอามาระบายสีในวงจรเราก็จะต้องเริ่มสีที่แม่สีก่อนเนาะแม่สีเรามีกี่สีนะ3สีก็เอามาระบายก่อนและผสมผสมผสมกันเป็นสีทั้ง12สีนะคะ ส่วนใบงานที่2เป็นวิชาดนตรี คุณครูจะให้เด็กๆออกแบบเครื่องดนตรีนะคะวาดลงมาในกระดาษก่อน1ชิ้นงานแล้วอย่าลืมประดิษฐ์ออกมาให้คุณครูดูด้วยนะแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูบัวมาดูด้วยยกตัวอย่างคุณครูบัวจะยกตัวอย่างเศษวัสดุเหลือใช้ภายใน บ้านหรือโรงเรียนตอนนี้นะคะก็คือขวดน้ำเปล่าคุณครูบัวก็จะไปหามาและก็หา วัสดุที่ทำให้เกิดเสียงกับขวดน้ำเนี่ยในรอบๆบ้านมาก็คือก้อนหินนะคะก็คือใส่ลงไป อุ๊ย เอาหล่น อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยเด็กๆได้ยินหรือยัง แล้วก็ลองเขย่าดู ก็จะได้เครื่องดนตรีมาแล้ว1ชิ้นนะคะอย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูบัวดูด้วยนะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบเท่านี้นะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ